สวยงามอีหลีพี่น้อง เบิ่งธรรมชาติคำชะโนดครับผม อันนี้เป็นสะพานอ้อมทางคำชะโนดหม่องใหม่ครับผม เพิ่นเฮ็ดใหม่ แต่คำชะโนดอีหลีสิอยู่ทางด้านใน อันนี้สิเป็นสถานที่หม่องใหม่ครับผม หม่องย่าง อันนี้สิเป็นบรรยากาศรอบๆ ครับผม
ทุกข์ยากนี่ ตาหนี้ตาสินเด้อปู่เอ้ย ปลดหนี้ปลดสินให้ลูกให้หลานแหน่เด้อ
เป็นหนี้เป็นสินหลายแท้ติยาย
ก็ว่ามันไปทางไหน
ยายว่าให้ปลดหนี้ปลดสินเด้อปู่เอ้ย
ปลดหนี้ปลดสินให้ หนี้สินหลาย
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ตัวใด <coughs> หม่องนี้จะเป็นท้องพระคลังปู่ย่าว่าซั่นเพิ่นว่า เนี่ย สถานที่หม่องใหม่ครับผมพี่น้อง หม่องที่เฮาเคยมาสิอยู่ทางด้านในนี่ อันเพิ่นเฮ็ดออกมาใหม่ เป็นสะพานไม้อ้อมวังคำชะโนดเลยครับผม
ไม่ต้องจับก็ได้ ถ้าหนูนั่งขนาดนี้เราจะจับทำไมก่อน
ก็กลัวตกลงไป
เอาอีกูดตัวนี้
สถานที่หม่องนี้เพิ่นบ่ให้ส่งเสียงดังพี่น้อง ก็สิมีป้ายบอก ป้ายบอกว่า ห้ามส่งเสียงดัง ค่อยเว้ากันพี่น้อง นั่น ยายลาวลูบอีกแล้ว ลาวลูบหมานหมานพี่น้อง
หาให้ปู่โผดผายลูกหลานตัว หลานมาขอโชคขอลาภนำปู่ ขอสามโตแหน่เด้อปู่เอ้ย ให้ลูกหลานได้เห็นพ่อแหน่
เห็นไปอยู่นี่
บ่ทันเห็น
นี่ติ เอานำมึงสิติยาย
เอาอยู่ตรง
ขอนำมึงสิติ
เออ อยู่อันนั้นจังเห็น แต่ว่ามึงจักสิมักบ่มัก
ไป ขอไป แล้วแต่บุญวาสนาไผมัน นี่ครับผมพี่น้อง มาจุดนี้ก็สิเห็นป้ายห้ามส่งเสียงดัง อันนี้ก็จะเป็นต้นหมากเดื่อใหญ่ครับ เห็นปะ นี่ครับผม นี่อีกจุดหนึ่ง แม่นบ่ แม่นบ่ยาย เอียงเกาะ 35
ขึ้น ลูกขึ้น อย่าลูกลง
ลูกขึ้นจังซี่ติ
235
ชัดๆ ครับพี่น้อง บ่รู้ว่าตัวใด ไปย่างไปอีก ได้แล้วติ นี่ติหม่องหนึ่งอีก
บ่เห็น เห็นแต่มีแต่แมงเล่นเนี่ย 25
บัดนี้เฮาก็สิตรงไปเรื่อยๆ พี่น้อง ตรงไปเรื่อยๆ จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วครับผม บรรยากาศช่วงนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครับผม ทางนอกนี่แดดฮ้อนคักพี่น้อง ฮ้อนอีหลี แต่ว่าทางในนี่ปานติดแอร์พี่น้อง เย็นครับผม <coughs> ทางในนี่สิลมตลอดเวลาพี่น้อง ทางเทิงนี่สิเป็นกระรอกครับผม กระรอกสิหาเลาะกินหมากไม้หมากเดื่อ
นี่เลข 16
ตัวใหญ่พร้อม 59 น่าหาดิล่ะ โกง
สะพานใหม่เพิ่นเฮ็ดดีๆ พี่น้อง ย่างนุ่มตีนดีคือหยังนี่ ถึงแล้วครับผม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
โอ้ย กบ
กบ
เอาเหรียญมาว่างใส่
ใช้กบมันไม่ว่านน่ะ ใช้กบสิกบด้วย
นั่นน่ะ
กบ
นั่นเด้ นางเข้าเมาอยู่เด้
กบ กบ
หัวมาปล่อยอยู่บ่หือ กบเนี่ย
อ้อมปะ
ปล่อยตะแคง
เก้า
ท่านต่อครับ ท่านต่ออยากจะอธิบาย
ครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ คือน้ำจะไม่แห้ง เนี่ยมันจะมีตาน้ำมันจะผุดขึ้นมาตามระยะเวลานะครับ จะไม่แห้ง อันนี้ก็เป็นต้นชะโงก
อ๋อเหรอครับ
นะ ไม่มีใครกล้าตักขึ้น ครับ เพราะว่ากลัวจะเป็นอะไรไปนะ มันต้องปล่อยเขาลอยขึ้นเลย แล้วแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย ครับ อ๋อ ตอนหลังเรามาเลยไม่อยากให้เลย เพราะมันจะสกปรก ครับ น้ำมันจะไม่สะอาด ใช่ครับ แล้วน้ำมนต์มาจากไหนครับท่านพระครู ขึ้นมา แต่ก่อนเวลา ที่ ของแต่ละจังหวัด ติด กรณีของ ทำพิธีนะใน NBC ก็อุดรก็มาเอาที่นี่นะ มาเอาที่เนี่ย ท่านโชคดี อันนี้คือน้ำ มาจากใต้เกาะมาจากใต้เกาะ ท่านไม่เคยแห้งน้ำตรงนี้ไม่เคยแห้ง สิ่งที่พิเศษ ระลึก แต่น้ำก็จะ
สถานที่นี้เป็นสถานที่ หม่องนี้พี่น้อง นี่เขาเจ้าสิบ่รู้ว่าความหมายมันแปลว่าหยังพี่น้อง เขาเจ้าสิเอาเงินเหรียญมาตั้ง บ่รู้ว่า ตั้งเฮ็ดหยังครับผม ลางคนเพิ่นก็สิตั้งได้ลางคนก็ตั้งบ่ได้ ตั้งเพื่อหยัง
จักแล้วตั้ง
ที่เพิ่นพาตั้งก็ตั้งซื่อๆบ่
ลองเบิ่ง ข่อยก็น้ำฝนเลี้ยงนะ
เอา ยายจะลองตั้งกัน
แต่ปรากฏว่าที่ แต่ตอนหลังไม่ได้แต่
ตั้งได้บ่
ตอนหลังมาเนี่ย
ตั้งบ่ได้
แต่ตอนหลังมามันตั้งยากไงเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าใครมีแบงค์เอาแบงค์มาตั้งก็ได้
อืม น่ะ อืมตั้งได้หลายคนอยู่ดิ
ตั้งได้เลยตั้งได้
เอาเหรียญ10เอาเหรียญ10เอาเหรียญ10
จังไง
เออ เหรียญ10จังสิตั้งได้
นั่นแหละเรานั่งเล่นๆท่านเลยได้ไม่ได้ไม่ซีเรียสท่าน หรือว่าตั้งสมาธิแหละก่อนสมาธิ
ครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับตั้งอธิษฐานกันครับ
<laughs> นี่เขาเจ้าตั้งส่วนมากเขาเจ้าก็สิเอาเงินใบมาตั้ง
มันดูดด้วยล่ะมันสิอยู่มันดูดตับเลยล่ะ
โอ้คักแต่ว่า
เป็นแน่นๆเลย
<laughs> นี่ไปเฮ็ดของเพิ่นล่มเฮ็ดหยังบัด
บ่อยู่บ่อยู่ ของข่อยก็ตั้งง่ายแต่ก็น้ำฝนตั้งบับโลด
ตั้งได้เลย ตั้งได้แล้ว
คนบ่มี
โอ้ยนางหนึ่ง
วาสนาบ่เนาะ
ตั้งลองเบิ่งก็ได้
ตอนแรกผมตั้งได้แล้ว
<laughs> ตั้งลองเบิ่งก็ได้
ต้องตั้งสมาธิสมาธิต้องมีสมาธิตั้งจิตตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้ง
เอาก็ตั้งบ่ได้ต้น
เอาเลย
นั่นดิ
ก็นั่นดีนะตั้งได้อยู่ตั้งได้อยู่เหรียญ10จังได้
นี่เห็นว่ายายตั้งบับมาหนึ่ง
ติ ของยายก็ตั้งได้
อืม
สงสัยบ่มีบุญวาสนา
นี่เห็นว่าตั้งบ่ยากจังนิด
บุญวาสนาบ่พอเพิ่นบ่
เอาเหรียญ10ตั้งเอาเหรียญ10ตั้ง
มาตั้งมาตั้ง
ผมตั้งได้ไหมครับ
จังไหนว่างลงตั้งบับเลย
แต่ในสิ่งที่เราอยากได้ครับ เขาบอกบ่อสมาธิตั้งปัจจัย เอ๊ะ ได้แล้วสำเร็จสำเร็จ